กราบสวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเว็บ ivip9 นะทุกคนวันนี้เราเอาทุนมา 5,000 บาทเหมือนเดิมนะทุกคนนะครับขอเล่นแบบไม่ถึงหมื่นนะทุกคนเดี๋ยวนี้ ก็ไม่ยากทุกเกมทุกค่ายทุกคนเดี๋ยววันนี้ไป Pay and Go แล้วกันนะผมนะครับมีทัวร์นาเมนต์ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงทุกคนไปครับอ่ะโอเคครับผมมาอยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผมทุนมา 5,000 บาทนะครับเกมนี้ก็คล้ายๆไวกิ้งนะครับผม เดี๋ยวเราจะ bet ที่ 24 บาทนะครับทุนมา 5,000 ก็เล่นประมาณนี้ก็โอเคนะทุกคนนะครับรอเข้า feature อย่างเดียวเหมือนเดิม ก็แนวไหลเลยทุกคน มันก็คล้ายๆไวกิ้งตรงที่แบบมันเพิ่มคูณได้แบบไม่ต้องเข้า feature ก็ได้ทุกคนนะ ถ้าเข้า free spin ก็ไอตัวลูกแก้วเมื่อกี้ 3 ลูกนะครับผมแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าแม่งก็มาโคตรยากเลยไอแค่นั้นเองเนี่ยอ่ะเนี่ย2เม็ดต้องมา 3นะทุกคน ชืบยังไม่มาครับผม แค่นี้เองนะทุกคนใน free spin ก็จะเพิ่มคูณเรื่อยๆเหมือนไวกิ้งเลยนะเป๊ะๆเลย แต่ไม่มีแค่ไม่มีไอตัวค้อนแค่นั้นเองนะครับ อ่ะรอลุ้นแล้วกันว่าจะเป็นยังไงทุกคน ก็ฝากเพื่อนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ถ้ายังไม่ได้กด subscribe ช่องผมนะครับรบกวนกดให้ด้วยนะครับผมคนละ1ทีนะฮะ ก็แค่นี้ก็พอแล้วนะทุกคน ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่ะ มีวาย2ตัวไม่ได้เงินนะเนี่ย โอ้ไหลฟรีเก่งเหมือนกันนะเกมนี้ อ้าวไม่เหมือนกันเลยเนี่ย <laughs> เหลี่ยมคนละทางทุกคนไม่เหมือนกัน อ่ะตัว K นี่ครับผมก็เพิ่มคูณนะดูเอาเป็นคูณ2เนี่ยเพิ่มไปอีกเป็นคูณ3แค่นี้แหละนะครับ แต่ถ้า free spin มันคูณก็จะอยู่ถาวรจนกว่าจะหมด free spin นะทุกคนชึบไม่ได้นะครับ ก็ <coughs> อ่ะปั่นไปครับผมเปลี่ยนค่ายบ้างเปลี่ยนเล่นปกติบ้างทุกคนซื้อ free spin จนจะเบื่อแล้วเบื่อแล้วแหละนะไม่ใช่จะนะครับเบื่อแล้วแล้วก็ไม่ได้เงินด้วยบางทีได้ก็ได้น้อยครับเสี่ยงเยอะนะครับ เล่นหมุนธรรมดาบ้างนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะปล่อย auto ไปเลยแล้วกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็จะรอได้จะได้รอไม่นานนะทุกคน อ่ะอันนี้ได้อยู่ เราลุ้นอันนี้ก่อนอ่ะอันนี้ได้ต่อ72 บาท โอเคช่องแรกไม่มาทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมปล่อย auto เลยแล้วกัน เข้าหรืออ้าวเรียบร้อยเข้าพอดีเลยนะผมเหลืออีก2รอบ feature เข้าแล้วทุกคน bet ได้24 บาทตอนนี้เหลืออยู่ 4,400 นะครับมาดูกันนะทุกคนได้แค่9รอบแล้วทุกคนนะ free spin เขา รอบแรกฟรีไม่ได้เพิ่มคูณด้วยรอบ2ได้เพิ่มคูณอยู่ ได้ตัวนี้ด้วยทุกคน เนี่ยครับผม คูณ3เนี่ยตัว J ต่อ คูณ4เรียบร้อยเนี่ยแล้วคูณ4ก็อยู่ยาวทุกคนจนกว่าจะจบแล้วตัวนี้ก็มาเพิ่ม free spin ให้2รอบเลยนะ นี่แหละทุกคน มันดีตรงนี้แหละนะครับแต่ว่าตัวหนักๆไม่ค่อยโผล่แค่นั้นเองนะทุกคน คูณ5แล้ว อ่ะมีตัว Q เป็นคูณ8แล้วทุกคน เลข9ไม่ได้แต่เหลือรอบอยู่อีกแค่4รอบเองครับผมจะหมดแล้ว3รอบสุดท้ายโอ้โหไหลฟรีรัวๆไหลฟรีเก่งเกินได้มา310บาทเองอ่ะ76บาทอันนี้ตัว J ด้วย อันนี้ได้อยู่ตัว Q โผล่อีกได้ต่อครับผมคูณ10โอ้โหตัวนี้แพงครับผม360โอ้โหคูณ10เลยนะ มันแพงไม่เยอะอดีตตัวนี้ นะครับ964บาทเหลืออยู่อีกรอบหนึ่งครับผมรอบนี้ big win เลย ได้มา 1,200 นะตัวเลข9ต่อ แจ๋วอุ้ยตัว J ด้วยนี่หว่า ลงมาอีก จบเรียบร้อยทุกคน ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะดูก่อน อันนี้ได้ไป607บาทนะทุกคน 1,800 เลยครับผม feature เดียวนะฮะ ก็ต่อครับผมเพิ่งจะ5ทีเองต่ออีกสักหน่อยแล้วกันเอา bet เท่าเดิมไม่แหละทุกคนเราจะเล่นเท่านี้แหละเดี๋ยวนี้เราจะไม่เพิ่ม bet นะเพิ่มทีไรเจ็บทุกทีนะทุกคน เล่นเรื่อยๆดีกว่านะครับ ไม่เข้า อ่ะก็ปั่นไปอีกสักพักแล้วกันนะครับเอากำไร ตอนนี้กำไรแค่1,000 เดียวเองนะทุกคนหรือเอาเป็นเกมอื่นดีกว่าไหม อัดกันต่อคลิปหน้าอะไรอย่างนี้ รอดูก่อนแล้วกันเผื่อจะเข้า feature ทุกคนปั่นไปก่อน อ่ะ จึ๊บไม่ได้ Y 2อันอันนี้สวยอยู่ แต่มันไม่คูณไงตัว J เนี่ยคูณแล้ว ปึ๊บ free spin ไม่มา อ่ะไปต่อเหลืออยู่ 6,100 ทุกคน ผมจะปั่นให้เหลือ 6,000 แล้วกันนะเดี๋ยวลด bet ให้เหลือ16บาท นะครับเราจะเก็บกำไรทุกคนค่อยๆเล่นนะครับช่วงนี้ต้องเอากำไรบ้างครับทุกคน โดนเยอะโดนหนักไม่เอาแล้วนะครับผม ไม่เสี่ยงแล้วเล่นเอากำไรนะ ตัว J ปึ๊บไม่มี มันยังไม่หนำใจอะดิเพิ่ม bet ไป32บาทอะ กดแม่งแล้วกัน ว่าจะพอไม่พอแล้วทุกคน นานๆมาทีก็เอาให้หนำไปเลย เหลืออยู่ 5,900 ทุกคนตอนนี้ bet ละ32บาทนะครับ เลข9อุ้ยสวยครับผม230บาทเลย ได้อยู่ เพิ่ม bet ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเกมนี้ ลุ้นอย่างเดียวผม free spin free spin อย่างเดียวเลยนะครับเมื่อกี้เข้าเร็วแต่ว่าได้ไปนิดเดียวเองทุกคนผมว่ามันน่าจะได้เยอะกว่านั้นไง ตั้งหลายรอบนะครับ มันแค่ไหลรอบฟรีเก่งเฉยๆนะฮะทุกคนเกมนี้ เดี๋ยวเรา auto ต่ออีกสัก20รอบแล้วกันนะค่อยว่ากันแล้วกันนะว่าจะได้ feature หรือเปล่า เอามันยังไหลอยู่ตัว K ได้ต่ออีกเนี่ยคูณ4 feature ไม่เข้าได้ไป128อ่ะ auto เลยแล้วกัน อ่ะเมื่อกี้ได้ big win มาอีก800ทุกคนเหลืออีก10รอบนะครับกำไรไปตอนนี้มา 2,200 แล้วนะทุกคน ยังไม่เข้า free spin อีกสักรอบนะ เอาอีกสักรอบนึงอ่ะอยากได้อีกสักรอบนึง อุ้ยอันนี้ไม่ได้ เมื่อกี้ได้เข้าตัวแพงสุดเลยนะเม็ดสีฟ้านี่ทุกคนนะเม็ดนี้แพงที่สุดนะครับ ยังไม่เข้าอีกสักรอบเลยนี่ได้เยอะเลข10เต็มแถวเลย อ่ะตัว A ต่อ ตัว Q ต่อ อ่ะหมด อ่ะเหลืออยู่ 7,000 แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเอาทุนนี้ไปต่อคลิปหน้านะครับผมนะ มันโอ้จะเข้าหรือเปล่าตัวเดียว ไม่มาทุกคนเบ็ดละ32 บาทลองมาดูสิรู้เรื่องนะทุกคน อ่ะตัว A ต่อตัว K ช่องแรก สวย มี free spin ให้ลุ้นแต่ไม่มาเอาตัว Q ได้ต่ออีกเนี่ยคูณ5ทุกคน ตัวแพงไม่ยอมลงเอาเลข9เนี่ย ไม่ต้องเข้า free spin ได้มาอีก393 บาททุกคนต่อ ถ้าเหลือ 7,000 แล้วยังไม่มาผมก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนเกมแล้วทุกคนนะเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้านะทุกคน ปั้นกันต่อนะครับวันนี้จะเป็นสายปั้นนะทุกคนนะ <laughs> เล่นน้อยๆดีกว่านะทุกคนเล่นเยอะๆนี่มันก็ได้เยอะแหละแต่มันเจ็บเยอะกว่าไง นะครับ เหลืออยู่ 7,200 ทุกคน เข้าที่เถอะวะ อยากได้อีกสักรอบอยู่นะแต่ถ้ามันไม่มาก็พอดีกว่าทุกคนนะครับบทมันไม่มาเพนโกนี่แม่งโคตรยากเลยนะ ถ้านี้มันให้มาไวแล้วก็พอเท่านี้ดีกว่าทุกคน ไว2ตัว จืบ ไม่มี อ่ะอีกสักทีหนึ่ง อ่ะ20 บาททีหนึ่ง โอเคกำไรมา 2,000 ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละเจอกันใหม่ see you.